สองเสียนเบอร์เดียวกัน ได้ผ่าน สองเสียนนั้นเบอร์เดียว
นี่ครับ ก็ ประกอบลูกกวักเรียบร้อยแล้วครับนี่ โอ้ดูใหญ่มากเลยครับ ตัวลูกกวักนี้เป็นเหล็กเป็นเลสเลยนะครับนี่
อะเอาเอาร้อยสี่ก็ได้ครับเอาร้อยสี่ก็ได้
ตอนนี้ก็เหลือสายพานนะครับ เราจะได้ลองกัน
ไปมา โอ้บอกเขาซื้อแล้ว
อีกรอบหนึ่ง <laughs> ตัวนี้นี่ตู้ก็จะแต่งนะครับ เดี๋ยวช่างก็จะแต่งตู้ ข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่สายพานแล้วก็ลองนะครับ ตู้นี่ช่างบอกว่าไม่ยากนะครับ ถอด แค่ไม่กี่ตัวนะครับ
อะไรก่อน
สร้างตัดสร้างตัด
ทางตัด
ตัดอยู่สองร้อยตัดอยู่มันจบ
เอาตรงนี้เหรอ
ช่างครับ ถ้าสนใจนี่ติดต่อได้ที่ไหนครับ
อ่า เข้าไปในเพจอ่ามนตรีรถเกี่ยวก็ได้ครับ
อ๋อ มนตรีรถเกี่ยวนะครับ
ครับผม
ศรีเมืองใหม่ อุบลราชธานี
ครับผมใช่ใช่อุบลครับ รับรองราคา ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน
นี่ครับ การันตีโดยช่างใหญ่เลยครับ สอบถามกันมาได้เลยเนาะในเพจ
ครับผมครับผม
ครับ
เอออ่ะ อ่ะพี่ก็คือ
ราคานี้ไม่มีใครทำได้หรอกครับ
<laughs>
ไม่มีใครกล้าทำหรอก
ไม่มีใครกล้าทำ นี่ก็ ข้างหน้าใหม่หมดเลย ยันยันตู้เลยใช่ไหมใหม่
นี่ชุดหน้าคอ
ชุดหน้า แต่งตู้เรียบร้อย ราคาหกหมื่นกว่า ประมาณนั้น
อยู่ที่ว่าเราสั่งอะไรเพิ่ม
อ๋อ เนี่ยตอนนี้ช่างกำลังดูตู้นะครับ
ถึงนะ ดูนะ
บรรยากาศก็เริ่มอึมครึมแล้วครับ <laughs> จะเสร็จทันไหมช่างนี่ <laughs> อืมเสร็จแล้ว นี่ก็รอลองทดสอบ อ๋อ อ๋อไอ้ตู้ที่ว่ามันนั่นมันมันอันนี้มันเต็มงี้ใช่ไหมครับนิ้วมันเต็มงี้ป่ะ
ครับครับ
อ๋อ อันนี้เดิมๆเลยใช่ไหมครับนี่
ครับผม
เราต้องแต่งต้องถอดออกบ้าง
ยังไม่แต่งเบาไง
อ๋อต้องแต่งเบา ตัวนี้มันหนักอยู่ใช่ไหมครับมันมันเสมอกันเลยเนาะ มันมีทุกนิ้วเลย มันก็จะสไตล์เดียวกันกับรถรถนวดสมัยแต่ก่อนมั้งครับ
ครับครับครับมันมัน
อ๋อ นี่ครับเราตัดออกเลยครับ จะเป็น เป็นสูตรใครสูตรมันนะครับ
ถอยหลังหน่อยไหมช่าง
ถอยหลัง
ถอยหลังสักหน่อย
ถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา
เริ่มสีแดงแล้ว
เริ่มสีแดด
ถูกมากเลย
<laughs> เดี๋ยวกีทอยไปไหน โอ้ สตาร์ทแบบใหม่ครับ จำสตาร์ทเลย เออโอ้ <laughs> หลังคาไม่หลบครับ <laughs> โอ้ อ้าว <laughs> ทางนี้ก็เบิ้ลครับ <laughs>
อ่าช่าง
ตอนนี้ก็กำลังจะตัดนะครับ จะแต่งเป็นตู้เบานะครับ จะทำให้อัตราการการนวดนี่เบาลงนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นี่จะเป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยครับ ยังไม่ได้แต่งนะครับ นี่ครับ จะเริ่มตัดออกแล้ว อ่ะเรียบร้อยหนึ่งตัวครับ
ดีได้เลย บอกเองเหรอจะได้ดีด้วยกันเฮ้ย
สองตัว
ก็ถ้ามันตีเยอะตีเยอะมันช้า
สามตัว
ตรงช้าปรับให้มันเป็นเกลียวทำไปขึ้นเรื่อยๆออกไปเลย
สี่ตัวครับ ตัดออกแถวละสี่ตัวนะครับ
ยังไม่ได้ไล่ไฟ เดี๋ยวไล่ไล่ไฟอีกรอบ
แถวละสี่ตัว แล้วถ้าเราไม่ได้ไม่ได้แต่งชุดปากมันเนี่ย ถ้าเราแต่งแต่ที่นู่นเลยมันมันได้ไหม
ก็ได้นะพี่
นะ แต่งไงตู้ให้มัน
แต่ถ้าเป็นเกลียวดันด้วยมันจะดี
อ๋อ ไฟดับ ปลักหลวมครับ นี่ก็เสียติงไปขโมยสูตรแล้ว <laughs> ติงไปขโมยสูตรป่ะแก้ว
แก้ว
<laughs> นี่ครับ
รอดิ
ขโมยทำไมรถเราเนี่ยลุงพี่
<laughs> ไม่เพื่อ
อยากได้อยากได้ตัดนะ
เพื่อไปทำคันใหม่ไง
คันใหม่ก็ให้เขามาทำให้เหมือนเดิมเลย
ใช่ไหม
ทำปากเหมือนเดิมแล้ว
<laughs> นี่ครับ คันนี้น่าจะจัดจ้านย่านบ้านปราสาทนะครับนี่
สัญญาณมาสาม
จัดจ้านย่านบ้าน
กลัวแต่มันจะไม่ได้อยู่บ้านนะดิ
<laughs> นี่ พูดถึงถ้าเราไปเกี่ยวทางอื่นนะได้ดีกว่านะเพราะว่าบิ้งมันใหญ่ๆบ้านเรามีแต่บิ้งเล็กๆเกี่ยวยาก
สบายที่เก่าเลย ใส่ข้าง
เอาแล้ว
เราไม่ต้องขโมยเดี๋ยวมีอีกคันก็
ไปดูยัง
ให้เขามาทำให้
เป็นยังไงตัดออกกี่อัน
มัน ทดเอาทดให้เป็นเกลียว
ใช่ไหม
ใช่ มันก็พวกไอ้สูตรจัดนี้มันสูตรใครสูตรมัน
สุดใครสุดมันเนาะ
มันเยอะสูตรโทษใคร สูตรใครสูตรมัน
แล้วแต่ช่างใช่ไหม ตอนนี้ก็ตัดแต่งตู้เป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เหลือลองระบบนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จพิธี <laughs> ไอ้แล้วตะแกรงนะครับช่าง ตะแกรงมันมีอย่างมีหนามีบางป่ะ เห็นเขาว่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นตะแกรงแกรงไอ้บางอย่างครับ
ตัวนี้น่าจะมาจาก
ใช่เป็นตะแกรง
ฮะ ไม่มันจะมีช่องช่องช่องเล็กช่องใหญ่ป่ะ อ๋อ
พี่หันให้หน่อยวะ
เอาใส่
อันนี้น่าจะเป็นช่องช่องช่องนั่นนะเนาะ
พี่หาอะไรมาลอง เดี๋ยวโอ้แก้วหน่อย
อะไร
แก้วลองน้ำมัน
แก้วอะไรไม่ลงขายทิ้งเลย
ระบบใหม่ระบบใหม่
ฮะ เป็นไร
มันเอาลงไม่ได้รีเลย์พัง
อ๋อ อ๋อมันต้องถ่ายน้ำมันออกเลย
ไอ้ขี่รอบหนึ่งช่าง ก่อนจะตกเครื่อง ขี่ดูรอบหนึ่งก่อนจะตกเครื่อง
ไปรอบไกลแบบ ไม่ใช่ที่บ้านรอบ
งาน การตำรวจไล่
<laughs>
คือบ่ได้เมื่อเขา สิบ่ได้เมื่อบ้านน้องเขา
ดีเลยเสียครับ ลงไม่ได้ ต้องคลายน้ำมันนะครับ ปล่อยน้ำมันแล้วมันก็ลงเอง อ่ะ เรียบร้อย
ลงยากนักหนา เป็นไรเราอยู่ในร่มเนาะยืนตากฝนบ่
เอาเอา
แล้วหรอวะมารีวิวให้เพิ่น
จัดการ จัดการจัดการ
ไปไป ใส่อยู่ไฟฟ้ามันหนีมันขึ้นไทย มันสิถอดเพชรอีกอยู่บ่ ใส่อยู่ครับฟ้ามันนี่ครับ
อ๋อต้องใส่โด
ไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่ มาถ้าจะพ่นสีมันก็ถอด
เปิดตู้แล้ว
งั้นเดี๋ยวผมต่อแล้วเรา ก็ดูไอ้ตัวโมเข้าเลยนะใช้ได้ไม่ได้
ติ้งติ้งติ้ง <laughs> คอขาดด้วย
เดี๋ยวก็ตะกุยเข้าไป เข้าไป
มันยังมีเสียงนะครับ เสียงโซ่
อ๋อ มันมันคลายออกแล้วมันดีด
จะมี
ยึดได้ยึดทางเลย
พอนะ
วอ
ถึงถึงไหม
เออโต
ไปเจอ
โตโตเก่า
โอ้ เจอเติมบ่ว่าง
แน่น
เติมไหมบ่ว่าง
ปิดข้าง
เติมเต็มเต็มร่องโซ่โพด
ของใหม่ไง ของใหม่
มันบ่ว่าง
มันไม่ว่างข้าง
อ่า
ไม่ใช่คู่มัน
เออไม่ใช่กู้มัน
ใช่
มันแรงตี
โซ่โซ่นี้เป็นโซ่เตอเก่าเลย
ใช่
ไม่ใช่แบบมายุคผมมาถ้าว่ามายุคนี้ผมทำท่อหัก
เอาปั๊บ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  ได้เหรอ
เรียบร้อยครับ
แล้วก็ลองสักรอบก็เก็บของ ใส่เลย เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าตรงไหน
ไม่มีหญ้าเกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวไปหมดแล้ว
ตลาดไม่นานอย่างเงี้ยนะ
ต้นมะพร้าวอะไรเราเกี่ยวได้ไหม
เกี่ยวข้าวหลังบ้านเล่น
ต้นมะพร้าว
เกี่ยวข้าวหลังบ้านเล่น
มันแตกใหม่ไง
ตัดตัดตัดนี่ไงแต่
เสียสละทั้งวิ่งหนีเสียสละทั้งวิ่ง
เออ ของยายพี่
ว่าเขาห้องนู้นจะวีได้
นี่บอก
เลย
ยี่บอกโลกเกี่ยวยานี่พี่
สวย ให้มันสวยไปเพิ่มอะเนาะตัดยอด
ถ้าว่ามันมีแต่หญ้าไม่ใช่ นะ โอ้รถผมพัง
เป็นไร
มันขี่ไม่ไป
โคตรวะ
โคตร
ติดโกดด้วย
ไม่รถจอดอยู่เฉยๆดิ
เออมันมันมันเป็นมันเป็น
อ่าอาจจะเป็นก็ได้
มาข้างอย่างเดียว
งี้แหละ ติดโกดวะ
ตอนแรกซัดวันนั้นเมาเมาปุ๊บซัดลง สับเกียร์สี่ปุ๊บตอนแรกสับแบบโอ้ตุ๊ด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 เนี่ย
มันค่าย
พอสับเกียร์สี่โบก
มันค่าย
บูบเลยเรียบร้อยเลยตั้งแต่นั้น
ปั๊มติ๊กพังเปล่าวะ
สตาร์ทเมื่อเช้าแม่งแบบสตาร์ทยังไง
เออเวลาขี่มันชอบปุงปังปุงปังปุงปังฮะมันบิดไม่ไปใช่ไหม
มันมีสองอย่าง
มันบีบไม่ออกเลยพี่เกียร์
เออมันติดโคตร
ก็ขอให้มันติดอ่ะ
ไม่ติดโค้ดก็ปั๊มติ๊กนี่แหละ
นะ
ก็ขอให้มันติดโค้ดเลย ไม่ใช่แกะออกมามูนปุยด้วย
ตั้งแต่ออกมามันเคยสตาร์ทติด
มันมีสองอย่าง
ถ้ามันพัง
ไม่ไม่ติดโค้ดก็นี่แหละปั๊ม
ไอ้มือที่สองมี
อ่ะเริ่มเงียบแล้วครับ เงียบแล้ว
เอาเด้งเกี่ยวเลยอ่ะเด้งเกี่ยวเลย พลิกคันเร่งเลย รอเลย
เรียบร้อยครับ เสียงหายเลยเนาะ
รถซิ่งพอดูรถซิ่ง
ใช่ไหม
ก็แบบสิบได้
สิบไร่กี่นาที
สิบได้ข้าวตั้งบางๆกันสักไม่กี่นาทีพอ
ใช่ไหมเออการันตีโดย โชเฟอร์ตีนผีหรือเปล่านี่
ต้องมือสิมันไม่มีคันเร่งพี่
<laughs> กะว่าข้าวร่วงหมดเลย
อ่ะเอาเป็นร่วงสิ เฮ้ยถ้าเราวิ่งช้าเลยมันร่วง
<laughs> นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว ครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ
สนใจติดต่อ สนใจติดต่อ
สวัสดีครับ
ฮะ